สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าคนบ้านๆมาอีกแล้วจ้า วันนี้นะคะขอเสนอนะคะจำปีแขกหรือว่ามนจำปาค่ะ ชื่อนี้ได้มาจากผู้ผสมผสานเอ่อผสมพันธุ์นะคะ แมกโนเลียลูกผสมค่ะ ตั้งใจใช้คำว่ามนนะคะ มนจำปาสื่อถึงมนเสน่ห์ของจำปานั่นเองค่ะ ต้นของเขาก็จะเป็นสีน้ำตาล อันนี้เขาแต่งนะคะ แต่งกิ่งก้านสาขาแล้ว เป็นไม้ดอกหอมนะคะ อยู่ในกลุ่มดอกหอมค่ะ ในกลุ่มแมกโนเลียนะคะ สายพันธุ์ใหม่ค่ะ แมกโนเลียลูกผสมระหว่างมนมณฑาทองกับจำปาบ้านค่ะ ซึ่งเกิดจากฝีมือของคนไทยนะคะ ใบของเขาเป็นใบเรียวยาวนะคะ ปลายแหลมค่ะ แหลมสั้นๆนะคะ แล้วก็ไม่มีก้านใบนะคะ เป็นใบเดี่ยวค่ะ ผิวด้านๆนะคะ สักๆนิดๆค่ะ ขอบใบมีคลื่นเล็กน้อย ดอกค่ะ ดอกออกเป็นดอกเดี่ยวนะคะ ตามซอกใบค่ะ ใกล้ปลายยอดค่ะ ปกติดอกใหญ่มากๆนะคะ กลีบหนามีหลายชั้นด้วยค่ะ สีเหลืองอมส้มค่ะ แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ มีกลิ่นหอมชื่นใจนะคะ ส่งกลิ่นหอมตลอดทั้งวันเลยค่ะ และดอกก็ออกตลอดทั้งปีด้วยค่ะ ต้นนี้เขาออกดอกค่อนข้างน้อยนะคะ ยังไม่ถึงเวลาของเขานะคะ แต่ก็ตุมๆหลายดอกแล้วล่ะค่ะ การขยายพันธุ์นะคะ ด้วยการทาบกิ่ง ตอนกิ่ง หรือว่าเสียบยอดค่ะ ชอบแดดครึ่งวันค่ะ ถ้าสมบูรณ์นะคะ ได้แดดปุ๋ยน้ำที่เหมาะสมกับเขานะคะ เขาจะทยอยออกดอกให้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ วันนี้ใครเข้ามาดูคลิปพี่อังก็ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่อังด้วยค่ะ วันนี้พี่อังคนบ้านป่ากับมนจำปาค่ะ สวัสดีค่ะ